จริงๆแล้วเนี่ยมันยังเป็นแค่ปลายเหตุยาจะกี่เม็ดมันก็ถือว่ามันมีความผิดหมดแหละแต่ตอนนี้เนี่ยคือด้วยยามันเยอะในประเทศ กฎหมายต้องแข็ง
ต้องแข็งกว่านี้
โอ้ตัดตอนได้ตัดตอนเลยเออประกาศสงครามเลยครับผมพร้อมลุยเออเอาแบบว่าให้มันกลัวตายสองคนในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเงียบเชื่อผมเอาเชื่อเชื่อผม อันนี้ผมพูดในฐานะผมเป็นชาวบ้านนะและผมเห็นแววตาของชาวบ้านผู้สูญเสียนะผมไม่ได้พูดในฐานะเป็นนักวิชาการอะไรนะพูดในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติและวันนี้มาเห็นความสูญเสียด้วย
เป็นคนที่อุบลด้วย
อ่าบ้านผมนี่อุบลบ้านผมแล้วเข้ากับญาติพี่น้องผมเสียชีวิตและเสียชีวิตในเรื่องพวกนี้ ผู้มีอำนาจทำไมไม่ทำอะไรมันจริงจังสักทีอ่ะเอออย่าทำเป็นล้อเล่นดีกับความสูญเสียของประชาชนผมคนอุบลผมก็ฮักพี่น้องบ้านผมผมคนไทยผมก็รักพี่น้องชาวไทย ถ้าเสียงของผมมันสามารถทำให้เขาฉุกคิดอะไรได้บ้าง ยังมีอีกหลายครอบครัวที่เขาเดือดร้อน